คิดว่าข่าวนี้น่าหวาดเสียวแล้วข่าวต่อไปที่จะเล่านี่น่าหวาดเสียวยิ่งกว่านะครับเป็นเด็กหญิงวัยแค่สามขวบวิ่งพรวดออกไปกลางถนนแล้วจังหวะนั้นรถบรรทุกขนาดใหญ่ขับมาพอดีครับเหตุการณ์เป็นอย่างไรลงเอยอย่างไรให้ดูคลิปนี้ครับ โอ้ใจมันหายไปหมดเลยนะคุณเอกคุณผู้ชมครับ
เสี้ยววินาทีจริงๆอะ
เหตุการณ์นี้ครับและเด็กหญิงครับอายุแค่สามขวบนะวิ่งออกไปตรงถนนสายนครหลวงบ่อโพงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วมีพลเมืองดีเนี่ยนะครับพุ่งตัวเข้าไปคว้าเด็ก
ครับ
ล้มลงกับพื้นแบบนี้ฮะทันท่วงทีเพราะจังหวะนั้นเนี่ยเห็นรถบรรทุกที่วิ่งมาแล้ว
อืม
คือถึงแม้ว่าจะชะลอแล้วแต่รถใหญ่นะครับแล้วถ้าเด็กวิ่งออกไปเกิดไม่ได้วิ่งเข้าไปเลนเดียวล่ะ
อืม
ไปเลนที่สองล่ะ เขาจะเบรกทันไหม
ครับ
ไม่อยากจะคิดเรื่องนี้นางสาววิมลแม่ของเด็กหญิงพอรู้นะครับเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าตนกับลูกเนี่ยอยู่ที่หอพักห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นแหละวันนั้นเนี่ยเห็นว่าลูกสาวกำลังนอนหลับอยู่ก็เลยคิดว่าเออแป๊บเดียวเดี๋ยวขอออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนอยู่ไม่ไกลจากหอพักแล้วปิดประตูหน้าห้องเอาไว้แล้วด้วยนะ
ครับ
ออกไปไม่ถึงห้านาทีครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงคนตะโกนร้องบอกว่าเด็กจะถูกรถชน
อืม
คุณแม่ยอมรับเลยว่าตอนแรกเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยไม่คิดนะว่าเป็นลูกตัวเองแต่พอหันมามองเท่านั้นแหละเห็นว่าเด็กอยู่ในลักษณะไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วดูลักษณะแล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นมันลูกฉันนี่
อืม อืม
ก็เลยรีบวิ่งไปอุ้มขึ้นมานะครับ คุณแม่บอกว่าตกใจมากนะเพราะหนึ่งเลยคิดว่าลูกนอนอยู่ในห้องสองคิดว่าปิดประตูห้องแล้วใครจะไปคิดลูกตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นคุณแม่ลูกก็เปิดประตูห้องยังไงไม่รู้เดินออกมาวิ่งออกมาตามถนนแบบนี้ออกมาถึงหน้าปากซอย หลังจากนี้คุณแม่บอกว่าคงต้องเป็นอุทาหรณ์เตือนตัวเองนะครับว่าไม่ควรปล่อยลูกไว้ตามลำพังไม่ควรปล่อยให้คลาดสายตาเลยแล้วก็ขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยลูกสาวเอาไว้ได้เพราะถ้าเกิดลูกสาวถูกรถชนคุณแม่บอกคงใจสลายคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปครับ
ตกใจน้องไม่รู้ว่าเด็กใครลูกใครหนูก็ตกใจหนูก็วิ่งออกไป ก็เห็นเขาแบบว่าไม่ใส่เสื้อก็ลูกตัวเองพอดีวิ่งออกไปหนูก็ตกใจ ใจสลายเหมือนกันค่ะพี่อยากขอบคุณพี่เขาค่ะที่ช่วยลูกหนูไว้ค่ะไม่งั้นน่ะไม่รู้หนูจะมีชีวิตอยู่ไหม
เหตุการณ์นี้ลืมไม่ได้ว่าเรื่องจบลงด้วยดีเพราะพี่คนนี้นะครับ
ครับ
นายประดิษฐ์เกตประดิษฐ์เป็นนักการภารโรงสภ.นครหลวง พี่ประดิษฐ์เนี่ยเป็นพลเมืองดีที่ช่วยเด็กหญิงวัยสามขวบก็เล่าว่าตอนนั้นแวะกินก๋วยเตี๋ยวตรงจุดเกิดเหตุแล้วกำลังรอข้ามถนนก็มีป้าที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามตะโกนขึ้นมาว่าระวังรถ ตนก็เลยหันไปดู เห็นหนูน้อยอายุแค่สามขวบตัวเล็กนิดเดียวเองครับ วิ่งพรวดออกไปกลางถนน ก็เลยตัดสินใจพุ่งตัวไปเลยนี่ ดูพี่เขาพุ่งตัวไปคว้าเอาไว้นะครับ แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะ จังหวะที่คว้าปุ๊บ ด้วยความที่กลัวอันตราย
ครับ
ล้มลงก่อน
แขนลง
โดยใช้มือขวาเนี่ยอุ้มน้อง
อืม
คืออุ้มเอาไว้แล้วก็ลงไปกระแทกกับพื้น น้ำหนักตัวน้อง น้ำหนักตัวเองถลายไปกับพื้น บาดเจ็บแบบนี้เล็กน้อยนะครับที่มือ ซึ่งพี่ประดิษฐ์บอกว่าไม่เป็นไรเลยไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เพราะถือว่าดีที่สุดแล้วที่ช่วยชีวิตหนูน้อยวัยสามขวบไว้ได้ทัน
อืม
โอ้ต้องขอบคุณพี่ประดิษฐ์จริงๆครับเนี่ยครับพลเมืองดีจริงๆฮะ